สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จัดเต็มเนาะ จะเรียกว่าจัดเต็มก็ได้ จริงๆ แอนเพิ่งจะ ไปถ่ายรูปเล่น หรือก็คือแต่งหน้าเล่นถ่ายรูปเล่นมานะ แล้วก็เลยได้ออกมาเป็นอะไรแบบนี้ นี่ก็จะมาเห่อขนตานะคะ ที่ได้ไปซื้อที่งานกาชาดมาในราคาถูกๆเนาะ แต่เป็นของญี่ปุ่นนะ เราก็ปลาบปลื้มปิติยิ่งใจนักอะไรอย่างงี้ สอยมาทั้งหมด 5 ชุด 5 ชุดด้วยกัน แต่ว่าที่เป็นแบบจริงๆก็มีขนตาบน 2 คู่กับขนตาล่าง2 คู่นะ ก็จะเป็นของ อันนี้ 1 อัน แล้วก็ อันนี้ เห็นไหม ก็ ซึ่งที่แอนติดอยู่ตอนนี้ ก็จะเป็นคู่บน2คู่ซ้อนกัน ซึ่งก็คือ ที่เป็น Who Are Doll กับ Lick 2 อันนี้นะคะ ติดซ้อนกัน2อัน เห็นไหม เห็นไหม ซ้อนกันอยู่2อัน แล้วส่วนขนตาล่าง แอนใช้แค่อันนี้อันเดียว นี่ติดขนตาล่าง นะ ก็เป็นรีวิว ละกันนะ <laughs> เห่อก็เห่อไปแล้ว ชียังจะมาเห่ออะไรอีก ก็เป็นรีวิวละกันนะคะ ซึ่งขนตาล่างนี้ยังไม่ได้ลองติดเลย คิดว่าน่ารักไม่แพ้คู่ที่ติดอยู่หรอกนะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ